ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายน 2568 นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ขอไพ่มาก่อนหนึ่งใบค่ะ มีไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ คนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเหมือนกันนะคะ ก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ หรือว่าเขาคนนี้นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ พูดจาหวานชอบป้อนคำหวานนะ ชอบหยอดอะไรแบบนี้นะคะ ตอนแม่ค่ะเป็นไพ่ Tower ทำไมอย่างนั้นล่ะนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีปากมีเสียงกันเมื่อช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็ได้นะคะ แต่ถ้าในช่วงนี้ยังไม่ทะเลาะกัน ยังไม่ได้ตูมตามกันนะคะ ก็พยายามเลี่ยงไว้เนาะ พยายามข่มใจไว้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ ต่อมาค่ะมีไพ่เก้าไม้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้ว ตูมตามกันไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีเรื่องคาราคาซังกันอยู่นะคะ ยังต้องมาพูดคุยกันอยู่ อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจ เรื่องของงานนะคะ เรื่องของเงินนะคะ หรือ อาจจะยังคงมีความรู้สึกให้แก่กันและกันอยู่ก็เป็นไปได้นะคะนะ มาดูกันต่อนะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่6เหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วย9เหรียญนะคะ กวางคิดว่าเขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็เพศตรงข้ามเนี่ยก็อาจจะเข้ามาหาเขาค่อนข้างเยอะเนาะนะ แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่วางตัวไม่ดี วางตัวไม่ถูกนะ แล้วจังหวะคุณอาจจะไปเจอพอดีนะไพ่ Tower ไปเจออะไรแบบช็อกๆมาพอดี ไปเจอพอดีว่าเขาคุยกับคนอื่นนะ แบบหยอด แบบ ที่มันไม่ปกติอ่ะ เหมือนไม่ใช่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดีก็ได้นะคะนะ มาดูกันต่อนะว่ามีเหตุการณ์อะไรอีกนะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์ก็ได้ มันไม่ค่อยเท่าเทียมกันก็ได้ คุณเนี่ยพยายามทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับเขาเนาะ โทรหาเขาก่อนอยากอยู่กับเขานะคะ แต่ดูเหมือนตัวเขาเนี่ยมีความเฉยๆ นะ เฉยชากับเรา อยู่กับคนอื่นมากกว่า อยู่ในสังคมของเขามากกว่าที่จะอยู่กับเราแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่อะไรเอ่ย มีไพ่สี่เหรียญนะคะ แล้วก็10เหรียญค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ขี้หึงด้วยก็ได้นะ เป็นคนขี้หึงชอบตามนะ ขี้ระแวง ชอบเรียกร้องความสนใจด้วยก็ได้ ก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ในจุดที่แตกหักทำให้คุณเนี่ยปรี๊ดแตกก็ได้ว่า มีเรื่องมีราวอะไรกันทำไมต้องไม่ไว้ใจกันนะคะนะ หรือบางทีเนี่ยมีเรื่องอะไรกันขึ้นมาเนี่ย เขาไม่ถามคุณเลย คือปรี๊ดขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็อาจจะไม่โอเค ทำไมต้องมาปรี๊ดใส่อะไรอย่างงี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ The World ค่ะ กวางคิดว่าคุณก็พยายามทำความเข้าใจ ในตัวเขาเนาะ ว่าเขาเป็นอย่างนี้ นิสัยเขาเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่า เหมือนตัวเขาอะ ไม่เข้าใจคุณเลย เป็นแบบนี้ก็ได้ ต่อมาค่ะ 6ดาบค่ะ กวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย ถึงแม้จะมีอุปสรรค ต่างๆเนาะ แต่คุณสองคนก็ยังคง พยายามฝ่าฟันไปด้วยกัน กระท่อนกระแท่นก็เหอะ แต่ว่าก็พยายามที่จะไปด้วยกันนะคะ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่คาราคาซังกันอยู่นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ว่า ทิศทางความรักของคุณกับเขา จะเป็นยังไง จะดีขึ้นได้ไหมนะ ทำยังไงดีเอ่ย 8ถ้วย <laughs> ทำไมขึ้นมา8ถ้วยล่ะ แล้วก็ Empress นะคะ Strength นะคะ แล้วก็ Hermit ค่ะ ตามด้วยอัศวินถือเหรียญค่ะ ดูเหมือนตัวคุณก็เหนื่อยหน่ายกับเขาพอสมควรเลยอะค่ะ นะ ทำให้คุณนะรู้สึกแบบอยากที่จะยอมแพ้แล้วเดินออกไป แต่ทุกครั้งที่คุณเดินออกไป ทีไรเนี่ย เขาก็จะวนเวียนกลับมาอยู่เสมอนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตาม แต่ก็ยังคงกลับมานะคะ อย่างคนที่แบบเลิกลากันไปแล้ว ก็อาจจะวนเวียนกลับมาในฐานะเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ ส่วนใครที่แบบเป็นแฟนกันและทะเลาะกัน เขาก็วนเวียนกลับมาค่ะนะ วนเวียนกลับมาขอโทษขอโพยขอโอกาส นะ ขอโอกาส ให้คุณแบบให้อภัยเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าตัวเขาจะเปลี่ยนแปลงไหม กวางคิดว่าตัวเขาไม่เปลี่ยนแปลงนะ เป็นยังไงเป็นแบบนั้นนะคะ นะ นิสัยเป็นแบบไหน ก็คงแบบเป็นแบบนั้น อาจจะช่วงแรกอาจจะเปลี่ยนแปลง ช่วงแรกเขาอาจจะแบบพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้น ทำเอาใจคุณเนาะ ต่างๆนานา แต่สุดท้ายเขาก็อาจจะเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอดูหน่อยค่ะ ว่าเขาจะทำอะไรให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นไหมนะ มีไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ คนนี้ออกแนวลูกอ้อนเนาะ นะคะ ออกแนวลูกอ้อนนะคะ แล้วก็ไพ่หนึ่งดาบค่ะ แล้วก็ออกสัญญานะ ชอบสัญญา ชาริออตนะคะ แล้วก็ไพ่เดทค่ะ ถามว่าเขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นไหม เขาจะทำอย่างไรใช่ไหมคะ กวางคิดว่าเขาก็จะมาลูกอ้อนแหละ ก็พยายามที่จะพะเน้าพะนอคุณ เอาใจคุณต่างๆนานา คุณชอบอะไร เขาก็จะพยายามทำสิ่งนั้น แล้วเขาก็จะสัญญาคุณว่าเขาจะ เริ่มต้นใหม่ เขาจะไม่ทำสิ่งนั้นอีกแล้ว เขาจะพยายามทำให้คุณไว้ใจ ทำให้คุณเชื่อใจ แบบนี้นะคะ นะ เขาจะพยายามปรับปรุงตัว <laughs> เขาจะพยายามนะคะ พยายามปรับปรุงตัว แล้วก็ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง ไพ่เดทคือเขาจะพยายาม จะกำจัดปัญหาต่างๆที่เคยมีกับคุณเนี่ยออกไป นะคะ นะ พยายามที่จะ ให้คุณสบายใจมากที่สุดนะ ก็ถือว่าอย่างน้อยก็พยายามแล้วกันนะคะ ถือว่ามันก็อยู่ในทิศทางที่ดีค่ะ นะ เราก็ต้องดูไป ในระยะยาวเนอะ กวางขอดูหน่อยค่ะ ว่าณตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ King of Wands ค่ะ แล้วก็ Hierophant ค่ะ 8ไม้ค่ะ Queen of Wands ค่ะ ในความคิดของเขาอะค่ะ เหมือนตัวคุณน่าจะ เอาเรื่องงานมาเป็นอันดับหนึ่งหรือเปล่า ในช่วงเวลานี้ค่ะ นะ ทำให้เขาคิดว่าเหมือนเราเนี่ย ไม่มีเวลาให้กับเขาเท่าไหร่นะ นะเพราะมันมีไพ่ไม้ขึ้นมาเยอะไม้เนี่ยหมายถึงงานอะไรแบบนี้นะคะ นะ ความคิดของเขา เขาก็ยังรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่สามารถให้คำปรึกษาได้ดีนะคะ เป็นผู้ให้นะคะ คุณเนี่ยเข้าใจจิตใจเขาไม่ใช่แค่ตัวเขาอย่างเดียว คุณยังคงเหมือนแบบทำดีกับคนรอบข้างเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ เขาชอบที่คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ไพ่2เหรียญค่ะ แล้วก็พยายามที่จะปรับตัวเองอะให้เข้ากับเขา เขารู้ว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมาก มีความคิดเป็นของตัวเองสูง มีภาวะเป็นผู้นำ แต่ว่าพอมาอยู่กับเขาอ่ะ คุณก็พยายามที่จะโอนอ่อน เอ็นเอียงอ่ะ ให้เขาเนี่ยได้พึงพอใจที่ได้เขาแบบโอเคอะไรแบบนี้นะคะ นี่ในมุมมองของเขาเนอะ ในความคิดที่เขามีต่อเรานะคะ ในความคิดที่เขามีต่อเราเสริมอีกนิดนึงนะคะ เขาก็ยังคงอยากที่จะสานสัมพันธ์อยู่นะ ยังอยากที่จะกลับมาพูดคุย กลับมาเคลียร์นู่นเคลียร์นี่นะคะ ลองขอดูเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะคะ มีไพ่ 2ไม้นะจ๊ะ 8เหรียญค่ะ 8ดาบนะ แล้วก็5เหรียญค่ะ เหมือนเขารู้สึกผิดหวังกับตัวเองค่ะ นะ เขาก็น่าจะทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งเนาะ เขาถึงได้รู้สึกผิดหวังกับตัวเองนะ เขารู้สึกว่าตัวเขาทำไม่ดีกับคุณ นะ เขารู้สึกว่าถึงความห่างเหินด้วยนะ เขารู้สึกว่าคุณห่างเหิน หรือไม่เขาก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะ ห่างเหินจากคุณ แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าถามว่ารักไหมเนี่ย กวางยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้มีไพ่ที่บอกว่ารักเนาะ อันนี้อาจจะต้องดูแบบส่วนตัวนะคะ เพราะมันไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมานะ เอาเป็นว่าณตอนนี้เขาก็ยังคงรู้สึกว่าอยากที่จะจริงจังกับคุณอยู่ ยังอยากที่จะไปต่อนะ มีไพ่2ไม้เนาะ กวางคิดว่าถ้าห่างๆกันอ่ะ เขาก็น่าจะส่องอยู่นะ ถ้าไม่ส่องก็คงอาจจะอยากรู้เรื่องราวความเป็นไปเป็นมาเกี่ยวกับตัวคุณ แล้วก็ยังคงคิดถึงอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ คราวนี้กวางขอเปิดไพ่ข้อความหน่อยค่ะ ให้ข้อความนะคะ เขาพยายามหาทิศทางที่ให้ทุกอย่างมันลงตัวนะ แม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ จำได้ไหมว่าช่วงแรกที่วังบอกว่าคนคนนี้เขาอาจจะไปคุยอะไรกับใครคุยกับเพศตรงข้ามแล้วแบบวางตัวไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยไพ่มันออกมาว่าเขาแค่ ทำตัวน่ารัก เขาแค่แบบ be nice แค่แบบทำตัวดีกับคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ นะ เขาอะอยากได้ ความสนใจจากคุณนะ นะเขารู้สึกว่าบางทีคุณก็ละเลยเขาไม่สนใจเขามุ่งอยู่กับเรื่องงานก็เป็นไปได้นะคะ นะ ลองขออีกสำรับหนึ่งนะ อีกสำรับหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะถ้าใครอยากจะดูส่วนตัวนะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะ อ่ะมาดูกันอีกสำรับหนึ่งนะคะเขาบอกว่าอ้าว ลูกจาม เขาชอบตอนที่คุณไม่งองแง ไม่งองแงน่ารักที่สุดเลยนะคะนะแล้วนะตอนนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้ก็คือคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาก็ตรงกับที่ไพ่ทาโร่บอกเนอะ ว่าเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ยังคงอยากรู้เรื่องราวความเป็นไปเป็นมาเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ แล้วก็ณตอนนี้ค่ะบางทีที่เขาไม่ได้สนใจคุณก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีปัญหารอบด้านเลยค่ะนะอาจจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการงานนะคะทำให้เขาไม่สามารถโฟกัสในเรื่องของความรักได้นะแต่ว่า ถึงยังไงก็แล้วแต่ค่ะ คุณยังคงอยู่ในหัวเขาอยู่ตลอดเวลาเนาะอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุน้ำในช่วง15วันเนาะมันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะอย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากนะคะถ้าเกิดอยากดูส่วนตัวก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะสามารถมาปรึกษาหรือว่าอยากจะระบายอะไรก็ได้สามารถทำได้หมดเลยนะคะ อ่ะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย